ทีมเงินถุงเงินถังอย่างปารีสแซงต์แชร์แมง มีศักยภาพพร้อมจะคว้าตัวนักเตะบิ๊กเนมมาเสริมทัพในทุกตลาดอยู่แล้ว ขณะที่ผู้อำนวยการกีฬาของทีมอย่างเลโอนาร์โดก็ดูจะชื่นชอบการดึงนักเตะจากเกาโชซิรามาร่วมทีมอยู่บ่อยครั้ง รวมถึงหากว่าคีเลียน เอ็มบัปเป้ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดจริงๆ การดึงดีบาล่ามาเป็นตัวแทนก็ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อย ทว่าปัญหาสำคัญก็อยู่ที่ดีบาล่านั้นสไตล์การเล่นแตกต่างจากเอ็มบัปเป้โดยสิ้นเชิง รวมถึงตำแหน่งการเล่นจะดูคล้ายกับลีโอเนล เมสซี่มากเกินไป ซึ่งทำให้ทั้งคู่มักจะไม่ได้ลงเล่นพร้อมกันในทีมชาติอาร์เจนตินาอีกด้วย ขณะเดียวกันแปแชร์ก็ยังไม่มีความแน่นอนว่าใครจะเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมในฤดูกาลหน้า เนื่องจากมาริซิโอ โปเชติโน่น่าจะแยกทางกับทีมหลังจบฤดูกาลนี้ค่อนข้างแน่ ทำให้การเสริมทัพดีบาล่าอาจยังไม่ใช่เป้าหมายหลักของเขาในตอนนี้ บาร์เซโลนา อดีตเอเย่นต์ส่วนตัวของดีบาล่าเคยออกมาเปิดเผยว่าบาร์เซโลนาเคยอยากจะเซ็นสัญญากับดีบาล่าไปเสริมทัพเมื่อปี 2016 มาแล้ว แต่ว่าปัญหาสำคัญก็อยู่ที่การทับตำแหน่งกันกับเลโอเนล เมสซี่ ส่งผลให้ทั้งคู่มักจะไม่ถูกส่งลงสนามพร้อมกันในนามทีมชาติอาร์เจนตินาทำให้การย้ายทีมตอนนั้นไม่เกิดขึ้น กระทั่งปัจจุบันเมื่อบาร์เซโลนาไม่มีเมสซี่อยู่ในทีมทำให้การเสริมทัพดีบาล่าแบบไม่มีค่าตัวถือเป็นตัวเลือกที่มีความเป็นไปได้กับสถานะการเงินของสโมสรในตอนนี้ ซึ่งก็อาจมาเสียบแทนตำแหน่งของอุสมันเดมเบเล่ที่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาใหม่ รวมไปถึงอาดามาตาโอเล่ที่หมดสัญญายืมตัว ปัจจัยสำคัญก็อยู่ที่ว่ากุนซืออย่างชาบี้ เอร์นันเดสต้องการเสริมทัพนักเตะอย่างดีบาล่าหรือไม่ และตัวนักเตะ เหมาะกับการเล่นในระบบ 4-3-3 ของบาร์เซโลนาหรือเปล่า เอซีมิลาน มิลานได้รับคำชมเรื่องการเสริมทัพของดีราคาถูกและสามารถทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในช่วง 2-3 ปีหลังสุด โดยเฉพาะในฤดูกาลนี้ พวกเขานำไปจ่าฝูงของกัลโช่เซเรียอา มีลุ้นกลับมาคว้าแชมป์ได้อีกครั้งในรอบกว่า 10 ปี การที่ดีบาล่าจะสามารถย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัว ก็อาจดูเป็นทางเลือกที่เข้าทางปีศาจแดงดำพอดี ที่จะได้นักเตะระดับท็อปไปเสริมแบบไม่ต้องจ่ายค่าตัว รวมไปถึงตัวนักเตะเองก็ได้ปักหลักเล่นในอิตาลีต่อไปด้วย แม้อาจจะติดปัญหาตรงที่ค่าเหนื่อยราคาแพงของดีบาล่าแต่หากว่าขาใหญ่ของทีมสลาตันอิบราฮิโมวิชตัดสินใจอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ ก็อาจทำให้มิลานพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยให้กับดีบาล่าได้อยู่เหมือนกัน ท็อตแนมฮอสเปอร์ ฟาบิโอ ปาราติซี่สมัยเป็นผู้อำนวยการกีฬาของยูเวนตุส ก็เป็นหนึ่งในผู้อยู่เบื้องหลังการคว้าตัวดิบาล่ามาจากปาเลโมเมื่อปี 2015 จากการที่ปัจจุบันราปาติซี่ย้ายมาเป็นผู้อำนวยการของท็อตแนมฮอสเปอร์ ก็อาจทำให้มีความเป็นไปได้ว่าดิบาล่าอาจเลือกมาอยู่ไก่เดือยทองด้วยสายสัมพันธ์ที่ดีของทั้งคู่ แต่ด้วยปัจจัยหลายอย่างทำให้ดีลนี้อาจเกิดขึ้นได้ยาก เนื่องจากต้องดูว่ากุนซืออย่างอันโตนิโอ คอนเต้จะยังอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าหรือไม่ รวมถึงอนาคตของแฮร์รี่เคนก็ยังไม่มีความแน่นอน ข้อสำคัญก็คือหากสเปอร์ไม่ได้ไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ทำให้ดิบาล่าไม่อยากย้ายมาร่วมทีมสักเท่าไหร่นัก อันดับ 1 อินเตอร์มิลาน นี่คือทีมที่แฟนบอลของยูเวนตุสไม่อยากให้ดิบาล่าย้ายไปอยู่ด้วยมากที่สุด เพราะด้วยความที่เป็นคู่ปรับระดับชาติแย่งแชมป์กันมาอย่างยาวนาน หากว่าดิบาล่าอยากจะแก้เผ็ดยูเวนตุสที่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับเขา ทั้งที่มีความต้องการอยากจะอยู่กับทีมต่อไป การย้ายไปเล่นกับอินเตอร์ก็ดูจะมีความเป็นไปได้ หากไม่นับความเป็นคู่ปรับ บางทีอินเตอร์อาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดของดิบาล่า เพราะเขายังได้ปักหลักเล่นในอิตาลีต่อไป แถมยังอยู่กับทีมระดับท็อปอีกด้วย รวมไปถึงตอนนี้อินเตอร์มี CEO ที่ชื่อว่าจูเซปเป้ มารอตตา ซึ่งเป็นผู้หนึ่งที่อยู่เบื้องหลังสำคัญ ที่เคยดึงดิบาล่าจากปาเลโมมาอยู่ยูเวนตุสทำให้สายสัมพันธ์ยังดีด้วยกันอยู่ ขณะที่เมื่อดูขุมกำลังแนวรุกของอินเตอร์ในตอนนี้ เอดินเชโก้ที่มีวัย 36 ปีก็เริ่มโรยลาไปแล้ว และอาจเป็นไปได้ว่าจะแยกทางกันหลังจบฤดูกาล รวมไปถึงอเล็กซิส ซานเชสก็ต้องการย้ายออกไปหาโอกาสเล่นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอ หากว่าทั้งเซโก้และอเล็กซิสย้ายออกไป ก็ถือว่าเข้าทางดิบาล่าเลยทีเดียว เพราะเขาจะได้มาเล่นร่วมกันกับรุ่นน้องในทีมชาติอาร์เจนตินาอย่างเลาตาโร มาร์ติเนสที่รู้มือกันอยู่แล้วพอดี